ป้าเดีย
ไม่ตายสิ
มันตาตีแต่ตัวคือบ่ผิดไปโบงนี่ ยันมันโลนควร
อันนี้ด่ากูมันบักเขียบอีปอบเมือง
โอ้ยจักล่ะ
เขาว่าเรียกว่าตาตี
เขาเรียกอะไรหรือ
เขาเรียกดากแตกลายงา
เอามันเป็นจังไดดากแตกลายงา
กูนั่งผิงไฟดูโพดกูหนาวดากกูเลยแตก
โอ้
หนังกูแห้งวันต่อไป
โอ้เขาเรียกว่าดากแตกลายงา
เออ
พี่น้องเขาเบิ่งเขามือเด็กก็ได้หลายการออกด้านหน้าไปที่สุดเด็กกันย่าใส่ดีๆเนี่ยมันหนาเกียรติตัวไปเปลี่ยนไหม
มันบ้านาเกียรติกูใส่ให้มันถูกต้องตามฤดูกาล
เอาตามฤดูกาลจังไหนเอา
ฤดูนี้ฤดูนี้ฤดูฮ้อน
แม่นแล้ว
กูต้องใช้สูตรอาบน้ำ
เอาขึ้นมาจังสัน
เอาถ้าใช้สูตรอาบน้ำแล้วก็ไปน้ำก็ต้องอาบไปกินเบิดมือไปเว้นมือไปเห็นสิ ก็ได้เพียงว่าสบู่พร้อมน้ำก็บ่ต้องเพียง
อากาศร้อนๆต้องใส่สูทอาบน้ำไว้
ใช้สูตรอาบน้ำ
เอาคันดาว่าอาบน้ำไปบูน้องมาใส่บริเนเต็มงามขาอยู่
มันบ่แม่นแหน่เด้ดิ
แม่นยัง
ขนคิ้วกู
คนคิ้วยังไปยุดตามแท้
บ้านพ่อมันกองขี้ปลามันคือ
เป็นระเบิดระเบิดเขาจะพัดประเด็นทุ่งหน้ามาดิเนาะ
เป็นไผอันนั้น
ผู้เบากู
ผู้เบามึง
เออ
ไปได้จากไสมาสมารอจากหันนี่เธอ
แดนเซอร์วงปฐมละคันบ่รอคันบ่แม่นคันบ่เป็นผู้ใส่เนี่ยดาบขอขัดแล้วขัดอีกต้องรอที่เจ้าเขาเต้น
บาดมารอขักรอเนี่ยที่อันนี้ไปได้อยุ่ไสก่อน
เอาแดนเซอร์วงปฐมบ่เป็นธรรมดาเป็นผู้เบานักเรียนพร้อม
เป็นบ้านนักเรียนความจริง
เรียนไปนั่เต้นไปนั่บ่ต้องเปลี่ยนเงินพอเมหาไล่ได้ของขอเอง
ขยันขันแข็งขยันขันแข็ง หนุ่มนักเรียนนักกินเล่นกันอยู่ห้องไหนมาห้อง วันนี้อยู่ใส่บอกน้องสักนิดวันอาทิตย์หรือวันเสาร์มีคนหุงข้าวให้เจ้าหรือจังน้องนี่เราก็พูดให้ฟังน้องนี่เราก็พูดให้ฟังไปเสียตังค์ก็จะมีแฟนเลิกเรียนกลับมาจะไปหุงหาข้าวบ้านกันที่ทำกับข้าวไว้ดีๆทำกับข้าวไว้ดีๆว่ากับพี่จะได้มีแรง
สิมาแย่งแย่งด่าที่หยัง อีกระเทยทุ่งฝ่าอีกระเทยสลากเบอร์อา ซ้ำๆกันตะกอน
เกิดเกิดกักกัก เกิดเกิดกักกัก เกิดกักกัก เกิดกัก
มึงบอกท่านเด็กขาดขึ้นที่สองดอก
ไม่ไปบ้านในศาสตร์เด้อเสียวไปแห่ง
มึงเสี่ยวกองสามเด็ก
ถ้าจะได้ตายจะยังดีกว่า มาทรมาน
บ้านนี้ได้ไหม
มันยิงใส่กูได้อีได้เถียงกันค่ะ ไอ้โดนพกโทรศัพท์มากสิ โอ้พกได้มา เนี่ยนี่หากูบอกแกเกียร์เลยไม่ได้เล่นตลกแกสุพกโทรศัพท์มาเสียเวลาไปหน้าเต้านักเฮ้ย นี่
ฮัลโหล บักหำบ่ลูก เออ อันนี้พ่อนะลูกเด้อ พ่อ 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 เออ ปีใหม่พ่อได้กลับตัวลูกหลา เออ พ่อยาก พ่อยาก เดี๋ยวพ่อสิกลับสงกรานต์นะลูก เออ บอกแม่มึงแน่ล่ะว่าพ่อเป็นห่วง เออ อยากได้หยังเป็นของขวัญบ่ลูก เออ เก่งบินก็รถจกวะลูก เออ เดี๋ยวพ่อสิไปปาเป่าลูกโป่งให้ลูก เออ แม่หยังก่อนลูก เออ โอ้ พ่อมาเป็นพระเอกหมอลำก่อนลูก เออ พ่อเป็นพระเอกวงประถมนี่ล่ะ เพิ่นจ้างพ่อมาลูก